สวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยครับ ตอนนี้ สามร้อย Garage ครับ ต้องการหาผู้ร่วมทีมนะฮะ ในแผนกของฝ่ายขาย โปรดักชั่นและเซลล์ออนไลน์ครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะร่วมงานกับทีมงาน สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ เราเปิดรับแผนกเซลล์นะฮะ เซลล์ประจำโชว์รูม ประจำอยู่ที่โชว์รูม สามร้อย Garage นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขายนะฮะ หรือการดูแลลูกค้าหลังการขายเราเปิดหลายอัตรานะครับ เงินเดือนบวกคอมมิชชั่นนะฮะ ขึ้นอยู่กับความสามารถสำหรับใครที่อยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ขออย่างเดียวครับ ขอให้คุณมีใจและชอบเรื่องรถและใส่ใจในเรื่องการบริการนะฮะ ติดต่อเราเข้ามานะฮะ ในเฟสที่สองครับ ในเฟสของโปรดักชันครับ เราเปิดรับทีมงานตัดต่อครับครีเอทีฟถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปครับ เพื่อมาเสริมทัพให้กับช่อง สามร้อย Garagelife Showroom แข็งแกร่งขึ้น และพัฒนาคอนเทนต์ให้กับแฟนคลับ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ ขอแค่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ครับ ชอบแนวเรื่องรถยนต์คอเดียวกัน และรักในการทำงานนะฮะ เรามาอยู่ด้วยกันเป็นทีมงาน สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ ส่วนที่สามครับสำหรับใครที่อยู่บ้านหรือทำงานอยู่ แล้วอยากได้รายได้เสริมนะฮะ สามารถสมัครเป็นเซลล์ทีมออนไลน์ของ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ คอมมิชชั่นหนักมากๆสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมทีมกับพวกเราสามารถติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมครับ at sign สามศูนย์ underscore Garagelife ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ต้องกังวลนะฮะ รถของ สามร้อย Garagelife Showroom ที่คุณจะเข้ามาร่วมทีมของเรา เราการันตีแน่นอนว่าคุณจะได้ขายรถยนต์ที่มีคุณภาพ มีการการันตีและดูแลหลังการขายให้สำหรับคนที่อยากเป็นเซลล์ของ สามร้อย Garagelife Showroom จะได้สบายใจในการขายครับ และทีมโปรดักชันนะฮะ เราจะสนุกสนานไปด้วยกันกับคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์สไตล์ สามร้อย Garage ครับ หรือใครที่จะไปเป็นเซลล์ทีม คุณจะได้ความรู้ได้เทคนิคในการขายออนไลน์ สิ่งที่เรามีเราจะถ่ายทอดให้กับสำหรับคนทุกคนนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะฮะ เรารอคุณอยู่นะ เพื่อให้คุณมาร่วมทีมกับเรา สามร้อย Garage ครับ สวัสดีครับ